โยโฮเย็ดแค่บอสว่า พี เอ เอ็กซ์ ว่ะรู้สึกว่าจะเป็นบอสในด่านนี้นะฮะผม เอาละละต้องหลบแล้วแหละเฮ้ยเยับ โดนไปนิดเดียวเย็ดแค่หายไปเกือบครึ่งหลอดเกินครึ่งแล้วล่ะเพื่อนขนาดนี้นะ เฮ้ยยาโอ้โหโอ้ยเฮียกูติดถังช่วยกูด้วยไปไงดีวะเนี่ยอ้ายยาเติมกูตายเดี๋ยว ตายแค่นี้เลยเหรอ ช็อกแป๊บ มาเอาใหม่เว้ยยกสองต้องมาเฮ้ย เสียวหลบถ้าไม่ทันเว้ยไปโอ้โหโอ้โหเฮียมึงตัวมึงสูงกูมองไม่เห็นว่ามึงจะตียังไงอะไม่ยายอะมียาเติมอยู่นะฮะตอนนี้ทั้งหมดสามครั้งอื้อหือหลบได้หลบได้เฮ้ย ใจเย็นๆ ตีขาไม่แหละโอ้โหตีไม่โดดตี ตี ตีเอ้ยนึกว่าโดดเหยียบกู นั่นนะฮะเห็นไอ้หลอดสีส้มไหมว่าถ้าเกิดเราสามารถตีมันจนแบบว่าเต็มได้นะผมมันเหมือนกับว่า จะเกิดอาการล้มลงนะครับดุหลบนะ ตีอ่ะกดพิติดอืมอืม energy เราหมดนะผมอีกทีเดียวทีเดียว เฮ้ยหลบก่อนนะนั่นแหละ energy คือหลอดเขียวแล้วนะฮะตีนะเรียบร้อยว่ะ มาโอ้ยมันล้มอะไรตอนนี้เนี่ยตีมันเร็วแจ๊ะอืมอืม อือหืออือหือวันนี้จะตายเนี่ยวันนี้จะตายเนี่ยเสียนั่งจ้วงไปเหอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอีกแล้วอย่าดิ อย่าตีอือหือเรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเปล่า เอาเปล่าแทงโอ้โหเขี้ยเวียงอ้าว เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กดผิดกดผิดเฮียดุ้งดุ้ง มามาตีเนี่ยนะพอเป็นปุ๊บแล้วสบายบอกเลยตรงนี้ แทงหืมมันโดนยากโดนเย็นเหลือเกิน เพิ่มเสียงเพิ่มเสียงเล็กน้อยฮะแต่ว่าเสียงเต็มแล้วแต่เสียงมาได้แค่จริงๆโอ้ตีเอ้ยเอ้ยอืมเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าโดนหนีใหญ่เลยเฮ้ยล้มแล้วใช่ปะเออตีไม่โดนตีไม่โดนทำไม โอ้ยจะใช้ชีพปืนลูกตีป้าบนั่นแหละ ป้าบจะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วเออเออนั่นแหละครึ่งหลอดแล้วเว้ยมายกสองยกสองเอ้ยยกสามแล้วมั้ง ตี อ่ะพอเป็นละสบายบอกเลยแทงคางเดียวโอ้ย วิ่ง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  แทงไปดิเออนั่นแหละตีตี ยาอย่าเดียบหลบไม่ทันนะอัดยาก่อน โอ้ย แย่อัดให้เต็มเลยอัดให้เต็มเลยเพื่อความชัวร์นะฮะเหลือเลือดครึ่งเดียวนี่แย่หลอด เฮ้ยไป โอ้ยมึงจะแรงไปไหนวะเฮ้ย อ๋อเลือดไม่ลดหรอตกใจอ่ะตีครบแล้วมาพังโอ้โห ตอนมันพังนี่ต้องโดดถอยหลังออกมานะแบบนี้ไม่ได้เอาได้ตีเห็นไหมปั๊บปั๊บ ปั๊บ เออเกมนี้เป็นเกม The Surge นะผมคล้ายๆ Dark Souls นะผมแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์แทนนั่นเองฮัลล่ะ จะได้กินเหรอจ๊ะอย่าหวัง สบายแล้วแค่นี้สบายแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก เกมไหนก็ไม่ได้แดกยกขาโอ้โหเฮียมียกหลอกล่อกูด้วยกูก็โง่อุ้ยโดนแทงเฮ้ย อีเหี้ยตายแบบนี้เลยเหรอช็อกศีสัตว์ยาอุ้ยกูก็ไปตีมันทำไมเนี่ยเฮ้ยหลบเหลือครึ่งหลอดนะฮะแนะนำให้ปั๊มยาก่อนดีกว่าไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแหมอารมณ์มันมาเอาไอสัตว์สองทีตายช็อก คือโดนทีเดียวนี่ต้องปั๊มยารอเลยนะฮะอย่ามามา bunny hop โดดหลบได้แทงมา นี่นี่เริ่มโป ได้กูรัวเพลินเนื้อหายไปครึ่งหลอดปั๊มยารอนะฮะเฮ้ยเฮ้ยมันพอวุ้นมาถอยก่อนไม่ถอยดีกว่าใส่เดียว ใส่เดียวเออเอาให้ยับเอาให้ยับนั่นล่ะ อยากได้อยากได้อ่ะรู้เรารู้เรารู้อะไรอะไรอะไรอะเรื่องอะไรนี่ไงรอจังหวะตี ตีไม่โดนหนีเว้ยสงสัยกลัวสงสัยกลัว จะตายแล้วอีกทีสองทีแหละมาโดดโอ้โหอีเหี้ยจังหวะนี้จริงเอ้า ใจเย็น อย่าโอ้ยโอ้ยมันรัวใหญ่เลยเฮ้ย ตีแม่งไม่หลบแล้วไม่หลบแล้วนั่นแหละเรียบร้อยเลย บึ้มดิบึ้มดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมี missile ด้วยโอ้โหโอ้โหหลบไม่ทันปั๊มยาปั๊มยาโอ้ยเกือบไม่รอดมา ล้มดิเอ้ย ยังไม่ล้มอีกยังไม่ล้มอีกโดดโดดแทงแม่งอืมนั่นแหละเรียบร้อยเว้ย เฮ้ย ทำไมไม่ล้มวะ บั๊กวะเนี่ย เออนั่นแหละโอ้โหกว่าจะล้ม มาอ่ากูก็ผิดกูก็ผิด มางัดเลยงัดเลยงัดเลยโหยเข้าแค่นี้เหรอวะแม่งเอ้ยไม่ทัน ชิบหายแล้วยามกูเลยเออหนีไปหนีไปตั้งหลักก่อนมามาโดดใส่อย่างเดียวอืมอืมเอาให้ยับเอาให้ยับเนี่ยมีโดดตรงโดดเตะมีหมดทุกท่าโอ้โหไม่นะ โอ้ยหลบเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน แทงแทงแทง แทงอ้าตีนโอ้ยหลบไม่ทัน energy หมดอะเสียดายมาแม่งมีการเบี่ยงขาหลบด้วยตี ตีดิเอออย่างงั้นต้องอย่างงั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรแทงดิแทงดิแทงดิโอ้โหเฮีย ทำไมรอบนี้มันล้มแรงจังวะ ไม่รู้หวดก่อนหวดก่อนเลือดเติมทีหลัง เลือดเติมทีหลังเอาให้เยอะที่สุดโอ้โหเฮียไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยโอ้น้ำตากูจะไหลโอเค อย่านะ โอ้ยอย่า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 โอ้ยอัดยา ยาหมดแล้วอืมอืมอืม ดูแล้วไม่รอดเนี่ยเกลียดไอ้เหี้ยท่าที่ตอนแบบว่าเราตีอยู่เราแม่งยกขาลอยรอเราไงเออเอาให้สุดนั่นแหละมา ไม่อืมแม่งมีโดดใส่กูเลยเนอะยาวหมดละ เออโดดมาลอยกลับไม่โกงโดดมาลอยกลับไม่โกงตีดิมีทั้งตีทั้งเตะกูอะ หลบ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  โดดใส่โดนไหมโดนไหมเฮียกูเกลียดมึง ไม่ตอนมันลบมันต้องทำให้กูเสียเลือดตลอดด้วยฮะแม่อือ เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่เออโห ตบจน stamina หมดอะบอกแค่นี้แหละโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่นะไม่เลื่อนหมดละเอาให้เยอะโอ้ย มามามา ดอกนี้แหละแทงตีตี ตีย้ายอย่าละโอ้ยพังว่ะพังว่ะเฮ้ยมันล้มได้เองด้วยเว้ย เมื่อกี้กล่องมันไม่แตกนะแต่มันล้มก่อนเลยอะแปลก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 เฮ้ยเริ่มงงแล้วว่ะแต่ใส่ไว้ก่อนเอา ต่อดี energy ไม่หมดไม่ขออีกทีได้ไหมไม่ได้ละกูไปละ อย่าโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะอย่าทำกูเลยกูร้อง โอ้ยมึงอย่าตั้งท่าแปลกๆสิตกใจ แทงมันเอ้ย เออ นั่นแหละ เอาให้ หนักหนักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฟันแน่ไม่ได้แดกมึงฟันกูไปหลายทีแล้วไม่ได้แดกกูแล้วละนี่ไงตีเละแน่นอน ปั๊มเลือดปั๊มเลือดโอ้ยเกลียดตอนมันโดดอะเฮ้ยโดดทีไรกูหัวเป๋ตลอดเลยนะฮะ แทงนั่นแหละเสียบเข้าไป ใจเย็น ฮัลโหล ตั้งใจเย็นฮะจะจบแล้วนี่ไงโดดเสียบด้วยความสวยงามแต่รู้สึกว่าตอนโดดเนี่ยครับมันจะเสีย energy ค่อนข้างเยอะนะฮะ ทำไมมันไม่แบบเสียนิดเดียววะดูดิโดดเสียบนี่หายแบบว่าหมดหลอดเลยอะ เลิกเช็คได้แล้วมั้ง จะหนักไปนี่ไงจะหนักมันเท่ดีอะเลยชอบ มามาขออีกทีนี่อะเท่ดีโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมึงทิ้งกระสุนลง